ก็อยากให้มาช่วยหน่อยอยู่แบบเก่ายังจะดีกว่ามาทำทำไมทำแล้วไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยบ้านนี่มีแต่ฝุ่น เด็กก็ไม่สบายด้วยบ้านใกล้เรือนเคียงแถวนี้เขาเดือดร้อนกันหมด
ปัญหาที่ประสบก็คือฝุ่นพอดีอยู่ปากซอยไม่ได้ใช้ถนนนี้แต่ว่าบ้านอยู่ติดซอย ฝุ่นกวาดบ้านวันละ โอ้ไม่ต้องนับกวาดเช้าเดี๋ยวสักเดี๋ยวไปก็ฝุ่นเต็มตากผ้าตากอะไรไว้ต้นไม้นี่ใบไม้ไม่เป็นสีเขียวแล้วค่ะเป็นสีเทา ค่ะ หลังคาบ้านก็ไม่ใช่สีของมันละ ค่ะ ค่ะ ก็ปัญหาก็คือทำไงให้ฝุ่นหมด แต่คนที่ใช้ถนนนี่ก็คือทำไงเขาจะได้ ไม่อันตราย นะคะ
ชาวบ้านชุมชนทุ่งเศรษฐีร้องเรียนเข้ามายังทีมข่าวของเราถึงความไม่เอาใจใส่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจากการก่อสร้างถนนคูกั้นน้ำหลังประสบปัญหาน้ำท่วมเมื่อปี 2555 ที่ผ่านมาซึ่งปัญหาเกิดจากถนนตั้งแต่ปากซอยประชาสโมสร 52 และซอยตัดผ่านประตูระบายน้ำที่มีผิวหน้าถนนเต็มไปด้วยหินภูเขาหรือหินคุกตลอดทางยาวกว่า 3 กิโลเมตรเนื่องจากการดำเนินการเพียงแค่ฉาบฉวยเท่านั้นคือถนนไม่มีการลาดยางหรือคอนกรีตของถนนให้ได้มาตรฐานและไม่มีไหลทางทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
มันเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดจากที่ว่าหลังจากน้ำท่วมปี 54 ที่ท่วมหนักครับท่วมปี 54 แล้วเขาก็มายกระดับของถนนนะครับมายกระดับของถนน ซึ่ง ไม่มีการลาดยางนะครับเป็นลักษณะหินคุกเลยทำให้เกิดฝุ่นก็คืออันดับแรกเราต้องการที่จะให้มาแก้ปัญหาฝุ่นให้มันได้ก่อนขอความกรุณาช่วยมาทำการลาดยางให้ด้วยเพราะว่าอันนี้ มันจะมองเป็นถนนก็ไม่ใช่จะมองอะไรก็ไม่ใช่เพราะว่ารถบางครั้งก็มีการเกิดอุบัติเหตุเพราะว่ามันไม่ได้มาตรฐานอะไรเลยไหลทางก็ไม่มีขับรถชาวบ้านทั่วไปขับรถออกมามันก็เกิดอันตรายทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถยนต์เราก็อยากให้ มาแก้ไขเร่งด่วนด้วยเพราะชาวบ้านไม่ว่า เด็กผู้ใหญ่คนแก่มันก็เดือดร้อนกันหมดครับฝุ่นนะครับฝุ่นเพราะตัวนี้มันก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพต่อไปนะครับเราก็อยากให้ช่วยมาดูแล ในจุดนี้ด้วยเพราะว่า ชาวบ้านบางครั้งมันก็ได้แต่พูดกันเฉยๆนะครับพูดกันเฉยๆก็ไม่รู้ว่าหน่วยงานไหนจะมาดูแลไม่รู้ว่าทางเทศบาลทางจังหวัดเราก็ไม่ทราบว่าหน่วยงานไหนที่รับผิดชอบจริงจังก็อยากให้มา ช่วยเราบ้างอ่ะ
ชาวบ้านชุมชนทุ่งเศรษฐีสุดทนกับปัญหา โดยเล่าว่ายิ่งเข้าช่วงฤดูหนาวลมแรงได้พัดดินเข้าสู่บ้านเรือนในบริเวณชุมชน ทั้งยังเป็นอันตรายต่อสุขภาพ ทำให้ผู้สูงอายุและเด็กเกิดอาการเจ็บป่วยจากฝุ่นละอองด้วย โดยอาสาสมัครชุมชนทุ่งเศรษฐีเปิดเผยว่าได้รับร้องเรียนจากชาวบ้านเข้ามาเป็นจำนวนมาก โดยขอความช่วยเหลือในเบื้องต้นกับเทศบาลนครขอนแก่น ให้มาดำเนินการฉีดน้ำให้ทุกวัน แต่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือแต่อย่างใด จึงฝากให้ทีมข่าวช่วยเป็นกระบอกเสียง ขอความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไป วิชัยเขียวคำถ่ายภาพ Sangyoke จรวิพาสทีมข่าว KTV รายงาน
ทีนี้เราได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านมาเยอะมากว่าสาเหตุที่มัน เกิดกรณีอย่างนี้จะต้องทำยังไง ผมก็เลย แจ้งไปทางเทศบาลนะครับผมแล้วก็ทางเทศบาลเขาก็ให้ข้อมูลมาว่า ถนนเส้นนี้เขากำลังจะมีการที่จะลงแอสฟัลติกนะครับแต่ทีนี้ทางชาวบ้านเขารอไม่ไหว ว่าจะในการแก้ไขเบื้องต้นจะต้องทำยังไงผมก็เลยคุยไปทางเทศบาลนะครับ ว่า ให้เอาน้ำ มาฉีดเช้าเย็นให้เขาเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก่อน จะฉีดเช้าเย็นยังไงก็แล้วแต่ขอให้มันชุ่มอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าตอนนี้คือเขามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องร
ฉีดหลายก็ลื่นล่ม
ถดินรถขนดินต้องวิ่งทุกวัน
ลื่นเด้ ฉีดหลายก็ลื่น
ฝุ่นก็เข้าไปทุกวันนะครับผม
ฉีดหลายก็ลื่น
นะแต่ทีนี้อยากให้มาชี้แจงอยากให้ทางเทศบาลที่มีส่วนเกี่ยวข้องมาชี้แจงให้กับชาวบ้านที่อยู่ในละแวกที่ได้รับผลกระทบ ว่า ในส่วนที่จะมาแก้ไขจริงๆนั้น กำหนดวันที่หรือว่ายังไงแบบไหนชาวบ้านเขาจะได้รับทราบครับผม